ไม่ออกไม่ออก
ไม่ทันแล้ว
ไม่ออก
ดูเลย
ออกก็ได้นะใครออกออกทางก็ออกไป
ไม่ออกออกจากเกมไปถ้าจะออกอ่ะ
ออกไปแล้ว
ระวังไว้เด้อวัยรุ่นทั้งหลาย เต็มคาราเบล อยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวนะผมนะผม
Help! Watch out!
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
เว้ย
ลวงมีข้างใน
2 คิวเว้ยกูได้2 คิวแล้ว
อยู่ข้างในเว้ย
ไอ้สัตว์
เก่งมาก เบอร์สามอะเบอร์สามจะตายแล้วเหรอ
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยว เพื่อนไอ
ได้อยู่
แอนรอที่ชุบเลยครับ
มันอยู่ข้างใน
สวย
ข้างในอยู่ข้างใน
กำลังไป หา
ชาร์จแม่ง
ถ้ากูตายปุ๊บกูลงอ่ะกูไม่ยอมอ่ะอีดอก
ปืนก่อน
อยู่ข้างในนี่แหละ
ไอ
เฮ้ย
อ้าวเอสโดน
แอนเต็มชุบเลยแอนเต็มชุบเลยแอนเต็มชุบเลยไปเร็ววิ่งไปเต็มชุบเลย
เบอร์สาม เบอร์สาม
ลงมา
สามชาร์จเลย
ตามกูเลยไหม
เดี๋ยวกำลังถึงใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
แค่ตัวเดียว
สามไม่ต้องรีบเบอร์สามไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอง
โอ้เล่นค่อยเล่น ค่อยเล่นค่อยเล่น
เบอร์สามค่อยๆเล่น
ไอ้นายเหี้ย เดี๋ยว
Watch out!
อยู่นี่อยู่ตรงกำแพงเนี่ย
เฮ้ยตายยังเนี่ย
ลงมาข้างหลัง
ตรงกำแพงอยู่ตรงกำแพงนะอยู่ตรงกำแพงนะยังไม่
ลงมาข้างหลังข้างหลัง
ไป
Enemies ahead!
ออกแล้วออกแล้วออกมาแล้วอยู่ข้างหลัง
ลงมา
I'm recalling a teammate.
ออกมาแล้วออกหน้าต่างมาแล้วเดี๋ยวมา
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ชุบเลยเตรียม ชุบเลยเตรียมชุบเลยชุบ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 เดี๋ยวกูมา
Thanks.
ทุบแล้ว
ลงเดี๋ยวกูมาช่วย ชุบเลยชุบอีกชุบอีกชุบอีกกูยังไม่เกิดชุบอีกชุบอีกกูยังไม่เกิดชุบอีก
เอาอะไรเหี้ยแล้วใครเกิดวะเมื่อกี้
I'm recalling a teammate.
เดี๋ยวกูจะลงไปย้ำแม่งเลยเหลือตัวเดียวอ่ะ ไม่ได้ว่ะ
Thanks.
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณครับ เบอร์สามเองแข็งใจไว้
แข็งใจไว้เขายังไม่ตาย
แข็งใจไว้มึงแข็งใจไว้
อยู่ไหนวะ เบอร์สาม อ๋ออยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่าเยี่ยแตกก็พอ
ฝั่งนี้
กูลงไป ช่วย
Enemies ahead!
อยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่างอยู่ ข้างล่างอยู่ใต้บันได
Watch out!
อยู่ข้างนอกแล้ว
ลงไปเลยลงไปเลย
สัตว์เรียบร้อย
สวย
สวย
พ่อมึงตายเว้ยเล่นกับแม่งนะหน้าหี
หมดยัง
สัตว์
จะได้วิ่งเข้าไป
ตัวเดียว เดี๋ยวมาเอาคืน
สามแม่ง
หมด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 
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เดี๋ยวกู
Enemies ahead!
ข้างนอกมาเหรอ
ใช่
หน้าเหี้ย
อยู่ตรงกล่องอ่ะ
เอาวันนี้ อยู่นอกเลยใช่เหรอ
ใช่ ที่ลงมาล่มมันหนึ่ง มีหลบอยู่ไหนไม่รู้ระวังด้วย
มันไม่มีชุบนะ
ได้ไหมตู้คอนเทนเนอร์ไป
ไปข้างบนแล้ว เอาข้างในดีกว่ามั้ย
อ๋อทางนี้คุณเอสทางนี้ทางนี้
Watch out!
เอาเก็บของเก็บของนี่ก่อนฟาร์มเนี่ย
ระวังระวัง
ฟาร์มก่อน
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
วิ่งไปขึ้นข้างบนแล้ว
เบอร์สามไม่ฟาร์มอิ่มเลยว่ะ
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
เราเรื่อง
ฟันจานฟันจาน
ชิบหาย
อ้าวเฉียของ แต่เกลือ
ชิหาย
แต่เกลือ
ชิบหายจริง
แต่เกลือมีอะไรผสม
ข้างหลังก็มี
ๆหนีตี เฮ้ย โอ้ยใจบางหมดแล้วตอนนี้ ยากเลย เก็บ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 
ตัวเต็งเลยอ่ะ
อ้าวเต้นด้วยเออเว้ย เจ้าเจ้าเจ้า
มีงาน
เต้นด้วย
เต็มระเบิด
เฮ้ยปืนจานว่ะเอ้ยมีแม็กเทพนะมีแม็กเทพมีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยกูอ่านไม่ออกเนี่ยภาษาอังกฤษ
I got supplies. I got supplies.
กูจบที่ไกโป
เอ็น แตก
Help!
อ้าว
เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่ปิดไมค์เนี่ย
ไม่อยู่
คุย โทรศัพท์เหรอ
Please recall me.
คุยโทรศัพท์เหรอ
ใช่ใช่ โอ้บ้านแตกมีนะ
อืม และปิดไมค์กูก็ไม่รู้นะเนี่ย
ไม่รู้มันยิงใครยิงแล้ว ยิงแล้ว ระเบิดใส่หัว
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมึงเจอกู
เจออะไร
เจออาร์ตไป
สวยครับเอ้าทำไมกดไม่ติดอ่ะ โอ้ปืนกดไม่ติด
ห่วย
ถ้ามีคูณหกสักหน่อยแจ๋วเลย
ไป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 มีตัวอยู่ ตัวทรงเบิงอยู่เด้อ
จูเบแอนกัน
I'm recalling a teammate.
บ้านแตกมีคน
มันไปไหนของมันวะน่ะ
Thanks.
เข้าออก คนโทรมา
เออ
คนโทรมาแน่เลย
โทรอะไรตอนโทรมาอะไรตอนนี้โทรมาทำไมคะ ตัดเงินก่อนไทย
ห่วย
เสียงอยู่
มาเจน
ไป
น่าจะเป็นก่อน
เนี่ย ไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ย
คนอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
ปืนอยู่ไหนเฮ้ยมีตัวโดดลงว่ะตรงนู้นเห็น รอบ
Watch out!
เออโอเค
ใช่ไอ้ตีที่บอกเมื่อกี้
เดี๋ยวแม่งไม่มี
ที่เก่าเวลาเดิม ใช่ปะที่เก่า
ใช่
ตรงไหนมาร์คหน่อยมาร์คใหม่นี้
ตัว power pan
เอาเมื่อกี้ mark แล้วไงฝั่ง
ตาม power
นู้น
Watch out!
power pan power pan บน power pan
อ๋อ
เธอเดี๋ยวเราไปเก็บ
let's go
ไม่มียาก้อนแล้วหมดแล้วเหลือก้อน
โอ้ยหลังเข้า
เอาแล้ว
ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นน่ะชุบชุบ
อยู่ฝั่งชุบ
ข้างข้างข้าง
ชุบได้ไหมเนี่ย
อยู่ฝั่งชุบ
มีตัวนะ
อยู่ฝั่ง
มันกำลังขับรถหนีแล้ว
ขอบคุณนะสำหรับคำตอบ
เอสเอสเอสจะแย่แล้วน่ะ
I'm recalling a teammate.
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าวงเลยขับรถเข้าวงแล้ว
แต่ว่าเอ็ดก็แย่กูก็แย่เหมือนกันเนี่ย
Thanks.
ไปเลยไปเลยมันต้องห่วง
ไอ้เหี้ยตรงนี้มี ไอ้โดไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้กูไม่มี
ตรงกูเนี่ยแอนตรง
Watch out!
ยา
ก้อนหินเนี่ย
ไอ้กูไม่มียาเดี๋ยวกูพันยาก่อน
ตัวนั้นกลับมาแล้ว
หลังข้างหลัง
รถที่ขับรถสปอร์ต
ไอ้เหี้ยตรงนั้นเอ้ย
ไอสัตว์
เอ้ยไอ้โดมันมาก้อนหินแล้ว
มาชาร์จ
รถมาจนรถมาจน
Help! Marked a location.
น็อกน็อกน็อก
ห่วย เออสัตว์ ขี่รถ
Help!
เอเอเอตรงหินตรงก้อนหิน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอยิงยิงยิงฟรีเลยยิง เออสวยหมดหมดหมดชุบเลย
เรายังมีรถอยู่เรามีรถอยู่ไปกับรถเถอะ
แล้วกูต่อ ปั๊มยารีบปั๊มยารีบปั๊มยาก่อนรีบปั๊มยาก่อน
เยอะเกิน ปั๊มยาปั๊มยาด่วนเลย
เอ็นปั๊มยาดิ ไม่ปั๊มยาว
ยาไม่ม
Help!
ี
อ่ะไม่บอกอ่ะ
นั่ง นั่งถู
ยากูไม่มี
นั่งขูดหัวอยู่อ่ะต้นไม้อ่ะ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้มีเวลาอยู่
กูไม่มียา
โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ววงแรงแล้ววงแรงวงแรงนี่หมดแล้วนี่เวลาเนี่ย
ได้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 
ไปเลยไปเลยเธอไม่ต้องห่วงแล้ว
ไม่ดูเหรอวงแรงเนี่ย วงมันแรงวงมันแรงไปไม่ได้
เอาขึ้นรถเอาแบกขึ้นรถแบกขึ้นรถ ไปไปไป
วงมันแรงนะไปไม่ได้เหี้ยเถียงกูไปเลยไป
ไปเลยไปเลย ไปเลยบอกว่าไปเลย
ไปเลย เถียง
ใส่ยาใส่ยาที่เพื่อนลงไปใส่ยาอ้าวไ
เข้าไปเลย
เดี๋ยวกูตายหากันหมดตอนนี้กูว่าเนี่ยตายหา
ม่มียาเหรอ
ไปเลย
ไม่ทันแล้ว
ไปไป
Help!
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่รอดแล้วไม่รอดไปไปไปโอ้ยกูจะบ้าตายกูออกไปดีกว่า
ทำไมไม่ลงใส่ยา
โอ้ยกูตายกูตายกูจะบ้าตายหามึงเอ้ย
อยู่นี่ต้องอยู่ใกล้ๆเองเนี่ยรอดอยู่
วงมันแรง โอ้ยวงมันแรงวงมันแรง
ใช่บอกไม่ต้องห่วงไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ไปเลยไปเลยผมก็ไม่รอแล้วยาหมด
ไอ้ ไอ้โดไอ้เฮียโดไปไหนแล้วเนี่ย
ไปเข้าวงแล้ว
ไปรั่วแล้ว
เขาไปรอหน้าเขาไปรอหน้าล็อบบี้หรือเขาจะไปธุระคุณเอส
โอเค โอ้ย4-1อันเนี้ยไหวป่ะเนี้ย
อืมเก่งอยู่แล้วเราว่าอยู่ซ้ายมือคุณเอสแน่เลย
โบเบอร์
หลังหินไปก็จะเจอกับหนึ่งตีเอ้ยเมื่อกี้บนบ้านหรือเปล่า
นั่นมันเสียง
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นป่ะบนบ้านน่ะ
ไม่มี
เหมือนมันเข้าบ้านไปแล้วเลยคุณเอส ใช่ป่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่หน้าผม ปอดวะ ปอด เชี่ยนี่รถกูนี่รถล้อกูไอ้จิ๊บมา
บอด
ทำเพื่อ แต่รถนี่แหละ ล้อรถพังแล้วเนี่ยแตกไปแล้วก็ ไอ้บอดขี้
ตามตัวคุณเอสว่ามันอยู่ตรงไหน
ที่สำคัญมันอยู่ไหนไม่รู้ ออกมาจะได้จบ
เพราะว่าอยู่ทางหลังหิน
เฮ้ย ไปข้างบนก็ไม่ได้ นั่นไงวิ่งตัวนึง
ใช่
เห็นแล้วอยู่หลังต้นไม้
ต้นไหน ฝั่งนู้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยติดมาร์กว่ะชิบหาย
หลังวะหลังมา
มันจะหลังมันจะหลัง มีรถกู แล้วก็ทำแค่อะไรล่ะทำให้มีตัว ขึ้นมาแล้ว
นี่ไงขึ้นมาแล้วคุณเอสมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว เอา นี่
รถพัง
แน่
เว้ยเหี้ยสามตัวยังปาไฟเลยควาย
เสียดาย อืม
เว้ยควายควายปาไฟทำขี้อะไรนะไม่กล้านี่หว่า